สวัสดีครับ เป็นไรครับนี่
ครับ
กระดุย
โลด
อ๋อไปโลด
บ้าน
อ๋อไปโลดคุณเองมาใหม่
บ้านโลดคนเอง
นี่ เขาประมันประหมดสุดเลย
เป็นสุดบัตรหมดสุดไหมเดี๋ยวโลดนี่เกรงเกรงตอนมอเตอร์กัน
อ๋อ บ่ บ่
มา
โอ้
นั่งดูเพลงกระเดา
มีกระเด้าบ่
บาท
อ่ะสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ อยู่กันอีกคลิปครับนี่ก็คือคนขับ ที่มาขับแทนจานชูเนาะชั่วโมงนี้
โอ้แบบ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อโอครับ
ชื่อโอครับอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
20 ปีครับ
20 ปี เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์อยู่บุรีรัมย์นี่
ครับ
อยู่เขตไหนอำเภออะไร
อยู่สวนนกครับ
สวนนก
อำเภอครับ
อ๋ออยู่ฝั่งสวนนกนู่นนะ
ตรงนี้ครับอำเภอเมือง
อ๋อสวนนกบุรีรัมย์ครับ
แถวสนามครับห่างจากสนามมา10 กิโล
อ๋อ น้องบอกว่ารถเครื่องมันโหลดว่ะ แจ้งนะน้องก็แจ้งแต่น้อง
เริ่มแล้ว
ตอนนี้เครื่องมันร้อนด้วยบ่ความร้อนขึ้นบ่
ว่า ความร้อนขึ้น
ความร้อนขึ้นครับ เดี๋ยวพักสักครู่ <laughs>
ไปของก่อน
ที่ตอนนี้อู้ น้ำออกแล้วพี่น้อง อู้ ตาน้ำครับนู่น ออกแล้วครับนู่น โอ้โห ออกดีเลยครับเนี่ย เห็นไหม น้องว่ารถมันโหลดครับเดี๋ยวพักก่อนมันร้อนด้วยเปล่าวันนี้อากาศร้อนมากด้วย แต่ก่อนขับรุ่นไหนเนี่ย
ไม่ได้ขับครับต้องเลิกทำตั้งแต่มีโควิด
อ๋ อตั้งแต่โควิดแต่เคยขับอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ เคยครับ
อ๋อขับอยู่กับที่บ้านบ่
แต่ก่อนอยู่ PRP ครับ
อ๋อเป็นบริษัทรถบริษัท โอ้ เจียวเลยครับ <laughs>
ย้ายของครับเก็บมุมย้าย
อ๋อเดี๋ยวย้ายของก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวก่อนได้ตรงไหนแค่ที่พอตรงนี้
เดี๋ยวปั๊มนี้ทอทงยกคนเดียวพอนี่ <laughs> อ๋อเวโรดคุณเอง
ครับ
อ๋อมันโหลดเองครับเราคิดว่า ไม่ได้เร่งเครื่องเนาะมันเหมือนกับแบบ
ผมเครื่องมันดับเลย
บอ โอ้ ส้มลายครับตอนนี้ย้ายของก่อนพี่น้อง มันก็เด้าเฉยเลย แต่ไตรแจ้งเจียหรองั้นน่ะ เฮ้ย
นี่ไอ้ นุ่มอ่ะมาชูรู้ใจแล้ว
บอ
เออ
เก่งตัวอย่างที่ไหน
ใจใจเดี๋ยวก็
ตาน้ำอ่ะที่เขาตาน้ำ
ใครได้เมียดเลย
นี่
เมียดเลยนะ
ตัวเจ๊เนี่ย
ตัวเจ๊
อ๋อตัวเจ๊
นู่นตอนหกเจ้านี่
นู่นไหนแจ้งเจียแล้วนู่น
นู่นไปแล้วฮัทที่อ่ะดูสาดูไปเดิมเลยด้วย
บอก
จี้คนสมองเองอยู่
โอ้
ไปลงคอยพงดอกมันค่าเรา รู้ที่เรียบร้อย
แต่ตรงโคกหนองนาไม่ออกครับ <laughs> เสียดายเลย ถ้าออกนี่สวยมากเลย
มือตั้งค่าทางน้อง
ตามเจียง ตามเจียงหรือรับจิ้มกันเลย
ที่แกงเจียแล้วนู่น น้ำออกดีมากพี่น้อง ย้าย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  ย้ายสามโนครัวก่อนครับ โอ้นี่เปิดฝาออกหมดเลยบ่เนี่ย ส้มลาย ทงลึกเต้ด้วยบ้านี่ <laughs>
ชอบแบบโบ
ก็จะเยอะแมคโครหรือบ้านได้เดินน้ำเลยแต่ บ้านเอาที่บ้านเดิน
<laughs> จีดอลตราเนี่ย
เยอะจ้ะ แล้วแต่ยุสุดใจแมคโครเลย
หุย จีดอลตรานู่นเลย
นี่เสมอนี่จ้ะ
อ๋อ
นี่เสมอนี่
เมื่อตา
นี่
มากโลนี่เลย
มาบ้านเจียมเลย
นี่เสมอกระโหลกนี่เลย อันนี้ก็ท่อมตัวรั่ว จัง เสมอไตร
อันนี้มวยในที่จะตั้งนายได้ ตาบอกพอ จะอะไรเป็นอยู่ตา
โอ้ดีไหน
ฮะ
โอ้ดี
อ่านพ่อคอยเอาแต่ปิ้งกันเลย
ไปสุดท้าย โอ้
ทำแต่
เกินไหน ไปเจ๊ขนาดในอันนี้ก็น่าจะเต็มฝั่งนี้หมด
ว่ามีทางตรงนั้นไหม
แค่มาถมเนี่ยน่าจะเต็มฝั่งนี้แค่ที่เหลือที่ฝั่งนู้นอีก ตรงนู้นเอาให้เต็มให้เสมอ มันได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ ให้มันดูแล้วมันดูสวยอ่ะ
ครับ แล้วนกกระเทินน้องไหมนะตรง
หน่อยมันจะเลื่อนผ่าน
นี่ตาเอาจากอันนี้เป็นกัน
อันนี้จะไปอ๋อขนมมันขึ้นได้เลย
เฮ้
ดม
เราเลยมุสรามาเนาะ
นี่แต่ขนมนี่อันนี้ก็เสมอเลย
อ๋อ
ก็เลยมุสรามาเนาะ
เราจะมือว่าก็ เสมอเนี่ยเลย
อ๋อตัวที่ขุดนี่ก็คือขุดเอาดินตรงนี้ครับไป ใส่ให้เต็มครับ เนื่องจากที่ดินที่ขุดโคกหนองนานี่ ดินไม่พอครับดินไม่เต็ม อ๋อมันติดดันแนวเขต
เดี๋ยวมือโตโบร
ว่า
มัน
กระเทินเนาะได้ถือก็ถือไว้บ้านเนาะ
ใช่
อ๋อนี่ครับ
ก็ดูว่าฝั่งนู้นมันเต็มเพราะมันต้องโค้งตามอันเนี้ย
ครับ
เนี่ยอยากให้มัน แต่เราไม่ต้องถึงหน้าเขาแต่ว่าเราก็ ประมาณขนาดเนี้ยแล้วเราให้ดินมันไหลมาเอง
อืม ครับ นี่ครับ
ไม่งั้นมันขี้เหร่
ใช่ มันไม่เต็ม
ถ้าเราได้
ถ้าได้เสมอเลยมันทำอะไรได้ด้วยเนาะ
ตรงนี้อีกใช่ ใช่
นี่ครับ ก็คือนอกเหนือจากงานโคกหนองนาครับนี่ ขุดสระนี่แหละมาใส่ให้เต็มครับ อ่ะ ทำงานต่อแล้วพี่น้อง มาดูฝีมือน้องโอครับ มาขับให้เสียตินเป็นครั้งแรกครับ หล่นข้างครับ ไป สบายสบายเลยครับทอทง ปากบอครับใช้เกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยอย่างเดียว ซีพอยเลย นี่ครับที่เทก็ตรงนี้เลยเนี่ย โอ้จ้วงสุดแขนเลยพี่น้องเอ้ย น้ำไม่แตกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับเนี่ย <laughs> มาขับวันแรกครับน้องโอ อายุ20 ปีครับ เมื่อก่อนเคยขับอยู่บริษัทหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้โอ้ย เสียงอะไรเนี่ย จ้วงอย่างเดียวครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับรอชมคลิปต่อไปครับพี่น้องสวัสดีครับ